เอ้ยแต่ว่าเอฟเฟกต์มันเป็นโล่ ข้างๆอ้าวสรุปเราต้องยืนเลนเดี่ยวนะ <laughs> โอ้ ไม่เป็นไร
เออ
What about Red it for the dead
โอ้โห ไม่สโลว์โคตรนานเลย
อยู่ตัวเดียว
สวยละ เราตายเอา
อ้าว โอ้
พี่เอมันไม่น่ากลัวขนาดนั้นอะ ถ้าปื้มคอให้ ปึ๊บ
เฮ้ยเนี่ย เฮ้ยนาย ซับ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 
สวยสวย
You get nothing
Your middle tower is under attack.
บิงไปขอได้นะ
เอาเลย
โอ้ สับเนาะโอ้มันก่อนตีก่อนได้ป่ะนาย
ได้ น่าจะได้อยู่
นิดนึงนิดนึง
ไหนวะ
นี่ เป็น BKB Black King Bar อยู่ไหนวะหาไม่ต้องอยู่นี่ Act might have a great armor he doesn't do well in magic dealer ตอนนี้ออก Black King Bar มันจะคุ้มมัน
อืม พอได้
อะไรนั่นน่ะ
พอได้ก็คุ้มอยู่
ออกมาก็ได้วะ
บริด แดกโก
เฮ้ย เออ ใครแบ่งแทงโก้ให้วะขอบคุณไอสัตว์แต่ไม่ต้อง จะตายห่าอยู่แล้วมันเพิ่งมาแบ่ง เอาวะ เออโดนอะไรกัน
หมีโดนหมีโดนช่วยหมีเร็ว
รอบิง ไอสัตว์เอ้ย สักทีนี่ แม่งเอ้ยไม่ได้สับเลย ได้อยู่แล้วไปกันต่อ
ช่วยด้วยปื้มช่วยด้วย
นายเราอยู่นี่ เฮ้ย ซับ สัตว์เอ้ย เฮ้ยอย่าแอคเหมือนกันนะแท้ ทำแบบนี้เลยเอ้ยจับ
ใจเย็นทุกคนกำลังไป
ไม่เป็นไรนายตายแล้วโอ้ย เฮ้ยมันชื่อรีวาย แอคเกอร์แมนเปล่าเนี่ย ไม่ตาย เชื่อมาหมี มาแล้ว
Roshan has fallen to the dark.
The enemy's middle tower has fallen. The enemy's middle barracks has fallen. Radiant structures are fortified.
ราชาโกเลม
The enemy's middle barracks has fallen. The enemy's middle tower has fallen.
เริ่ม
What the fuck สรุปมันเล่นเป็นไหมจริงไหมใช่ปะ
ไม่รู้ อย่าถามฉัน
ไม่น่านะ
แต่มันอมคิวไปหมดเลยนะ
เพราะโดนคิวนั่นแหละใช่
What the fuck
Dire victory.
เย่ชนะ
กูจำได้ว่าบ้านที่ก่อนที่กูจะเปลี่ยนมันไม่ใช่บ้านนี้